อันนี้ไม่ได้แบบ jogging this นะ อันนี้กำลังเซิร์งนะครับ แต่ที่กลายเป็นแบบเซิร์งเฉย สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DaddyO และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ DaddyO นะครับ วันนี้ DaddyO พามาแถวย่านเจริญกรุงนะครับ ซึ่งบอกว่าเป็นย่านที่มีมนต์เสน่ห์มากๆ และทุกคนที่นี่นะ วันนี้เขาเปิดมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว แต่ว่า คิดว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยมานะ เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งนะครับของถนนเจริญกรุงซอย 30 และที่แดดดี้อยู่ตรงนี้นะครับก็คือ Warehouse 30 ครับเขาไม่ได้เป็นแค่ Community Mall นะครับ แต่เขาเรียกตัวเองว่าเป็น Creative Community Mall โอ้นะครับ เรียกว่าเป็นชุมชนแห่งการสร้างสรรค์จริง ๆ นะ เดี๋ยวแดดดี้จะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ แล้วทุกคนก็จะเข้าใจว่า โอ้โห มันตีขนาดไหนนะครับ เรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นทั้ง มาช็อป มาชิล มาถ่ายรูปนะครับ เก๋ไก๋ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแดดดี้พาไปดูข้างในนะ แล้วก็ดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกันนะ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คนละหนึ่งติดตามนะให้แดดดี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับทุกคน นี่ทุกคนแดดดี้บอกเลยนะที่นี่มีความชิคมากๆนะครับ เพราะว่าเขาเอาโกดังเก่าเนี่ยนะครับโกดังสินค้าเก่าๆเนี่ยมาแปลงโฉมใหม่นะครับให้เป็น Creative Community Mall นะหรือเป็น แหล่งรวมของการสร้างสรรค์นะครับ ที่นี่นะออกแบบโดยคุณดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับ ซึ่งก็เป็นคนนักออกแบบนะครับ ชื่อดังของเมืองไทยเลย ที่นี่ก็มีอยู่หลายโกดังนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าโกดังที่ 1 โกดังที่2เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าทุกคนเห็นนะบรรยากาศโดยทั่วๆไปตรงนี้นะครับ วิธีการเนี่ยเขาจะใช้แบบอะไรนะ ความดิบของความเก่านะครับเป็นมีความเป็นสีส้มนะครับ มีความเป็นเฉดสีส้มสีเทาแล้วก็ใช้กระจกนะครับบานใหญ่ๆ เพื่อเรียกว่าเหมือนเป็น show space นะครับให้กับที่นี่ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าแต่ละโกดังมียังไงบ้างไปเลยครับ ตอนนี้แดดดี้พาทุกคนมาอยู่ในโกดังที่ 1 โกดังที่ 2 นะครับ เรียกว่าเป็นเขาทำไว้เป็น co-working space อะเรียกว่าเป็นพื้นที่อเนกประสงค์แล้วกันนะครับ ก็คือไว้จัดนิทรรศการอย่างตอนนี้ก็ได้นะครับ ไว้จัดประชุมจัดสัมมนาทำอะไรก็ได้นะครับ ในโกดัง 1 โกดัง 2 นี้ ตอนนี้เขาก็นำเสนอ ศิลปะนี่ชิคไหมทุกคน ที่นี่เขามีแบบ7โกดังนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังแดดดี้ยังอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่ในโกดัง1โกดัง2นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น art gallery โอ้นี่เก๋มากเลยเห็นไหม นี่ แล้วก็เป็นแบบ digital virtual นี่นะครับ จ๋าเอ๋ เผื่อทุกคนยังงงๆนะครับว่านี่คือเขาพยายามทำอะไรอยู่ที่นี่ก็เป็น Stone and Style นะครับเป็น เรียกว่าเป็นการโชว์หินนะครับแล้วก็มีขายแผ่นหินด้วยนะครับแผ่นหินอ่อนแผ่นหินที่มีแกรนิตสีลวดลายต่างๆนะครับเห็นไหมวิธีการจัดวางเขานะครับนี่และแผ่นนี้นะครับ ไฮไลท์เลยนะ นี่ แผ่นนี้นะครับ เป็นหินอ่อนแบบโปร่งแสงนะแผ่นใหญ่มากๆเลยครับนี่ นี่และโกดังถัดไปนะครับเขาก็จะมีร้านแบบขายเสื้อผ้าขายของมีร้านอาหารนะแล้วก็มีแกลเลอรี่ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่แบบมีความแบบชิคสุดๆนะครับ นี่แล้วถ้าใครเป็นสาย street fashion นะครับที่นี่เลย Carnival นะครับตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็น concept store คิดว่าเป็นหนึ่งในสาขาที่ใหญ่ที่สุดของเขานะครับเรียกว่ามีแบบ Product แบบครบทุกลายเลยนะครับ ถึงบอกนะว่า Carnival นะครับที่นี่เรียกว่าเป็นอะไรนะเป็น concept store จริงๆนะหลายอย่างนี้เรียกว่ามีชิ้นเดียวนะครับในโลกเลยนะนี่อันนี้เป็นอะไรนะ เรียกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แล้วของนะครับเขามีแบบทั้งของเขาเองแล้วก็มีแบบ collab นะครับเอาแบรนด์แบบเก๋ๆเป็น streetwear นะครับมาอยู่ในนี้ด้วย นี่ใครเป็น สาวก sneaker นะครับนี่เลย และดีนะที่นี่แบบชิคๆนะครับคนไม่ได้เยอะมากก็มาเดินช้อปปิ้งแบบสบายๆได้เลยทุกคน อันนี้ไม่ได้แบบ jogging disc นะอันนี้กำลังเซิร์งนะครับแต่อันนี้กลายเป็นแบบเซิร์งเฉย นี่แล้วก็มาหลบพักร้อนนะครับมาดื่มกาแฟนั่งทำงานชิลๆได้นะไม่ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันธรรมดาก็มาได้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ Warehouse 30 นะครับแล้วเดี๋ยวแดดดี้พาทุกคนเดินไปต่อว่าแถวๆนี้มีอะไรอีกครับไปเลย เราก็พาทุกคนนะครับมาเดินกันต่อตรงนี้นะครับ ที่ตรอกกัปตันบูชนะครับเขาตั้งชื่อตรอกกัปตันบูชเนี่ยเพราะว่ากัปตันบูชนะเป็นชาวอังกฤษนะครับเข้ามาเมืองไทยเนี่ยมาช่วยราชการนะครับที่4แล้วก็รัชกาลที่5นะครับก็ เนี่ยได้เป็นกรมเจ้าท่านะครับแล้วก็ช่วยพระองค์หลายอย่างนะครับก็ได้รับอะไรนะ พระราชทานที่ดินแถวนี้นะครับแล้วก็เลยตั้งชื่อตรงนี้ไปเป็นตรอกกัปตันบูชครับนอกจากตรงนี้นะนี่ทุกคน จึกเดียวเองนี่ เรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ ศิลปะนะครับ บนกำแพงปกติเราก็จะเห็นว่าเป็นสีใช่ไหมแต่ว่าอันนี้นะครับถือว่าเขามาแกะเขาเรียกว่าเอามาแกะให้เป็นแบบศิลปะนะครับ นี่มาสลักมาสลักผนังนะครับ เป้าหมายปลายทางของเรานะครับเดี๋ยวดิจะพาทุกคนไปที่บ้านเลขที่หมายเลข1ครับเลขที่บ้านเลขที่แรกของประเทศไทยเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ทุกคนครับและตอนนี้แดดดี้พาทุกคนมาอยู่หน้าบ้านเลขที่1ของประเทศไทยนะครับความเป็นมาเป็นไปของบ้านหลังนี้นะเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่5นะครับพระองค์ก็พระราชทานบ้านนะให้กับลูกหลานอะไรก็ว่าไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ตกมาเป็นสมบัติขององคมนตรีในยุคนั้นนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาทำเป็นเรียกว่าเป็นโรงกลั่นของฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้บ้านหลังสีเหลืองเนี่ยเมื่อก่อนก็สีเหลืองนะครับเขาเรียกว่าเป็นการ สร้างในรูปแบบสถาปัตยกรรมของยูโรคลาสสิกนะครับนี่เลยนะครับแล้วเขาก็ให้เกียรติไงนะครับองคมนตรีนะครับในรัชกาลที่5ก็เลยพระราชทานให้บ้านที่นี่เป็นบ้านเลขที่1ของประเทศไทยเลยครับทุกคน และถัดมานะครับติดกับบ้านเลขที่1เนี่ยก็จะเป็นที่ดินแปลงเลขที่2นะครับตรงนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยร.4 นะครับที่ตรงนี้นะครับอาคารโกดังคลังสินค้าเนี่ยนะครับเป็นของลูกชายแอนนาแอนนาก็คือเป็นแหม่มฝรั่งที่มาสอนภาษาอังกฤษให้กับ พระราชโอรสของรัชกาลที่4นั่นเองนะครับก็อยู่ติดกันเลยนะบ้านเลขที่1ครับที่ดินแปลงที่2ครับ และทุกคนรู้ไหมครับว่าที่มาที่ไปของถนนเจริญกรุงเนี่ยเป็นมายังไงต้องบอกนะว่าถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นถนนเส้นสำคัญนะครับที่มีความเก่าแก่เส้นหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับเริ่มต้นขึ้นเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4นะครับเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2404ใช้เวลาสร้างทั้งหมด3ปีนะครับตอนนั้นถือว่าถนนเจริญกรุงเนี่ยเป็นถนนเส้นที่มีความยาวแล้วก็กว้างที่สุดเลยนะและทุกคนน่าจะสงสัยใช่ไหมว่าเอ๊ะแล้วทำไมอยู่ดีถึงต้องสร้างถนนทั้งใหญ่ทั้งยาวในยุคนั้นขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าสมัยนั้นน่ะเป็นยุคที่เรียกว่ามีการเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับกับต่างชาติเยอะมากแล้วก็แถบยุโรปนะครับหลายชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้นะครับเยอะมากรัชกาลที่4ก็ทรงเล็งเห็นนะครับว่าโอ้โหเขามากันอยู่เยอะมากนะครับไม่มีถนนหนทางให้เขาขี่ม้าอะไรกันเลยนะครับก็เลยพระราชทานนะครับโปรดเกล้าให้สร้างถนนเส้นนี้ขึ้นตั้งแต่ในยุคนั้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนวันนี้แดดดี้พามาเดินแบบเบาๆชิวๆนะครับแถวถนนย่านเจริญกรุงจริงๆแล้วอันนี้เป็นแค่แบบส่วนหนึ่งเท่านั้นนะถนนเจริญกรุงณปัจจุบันนี้นะครับมีแบบโอ้โหร้านอาหารร้านคาเฟ่เยอะมากๆนะครับแทบจะเรียกว่าตลอดทั้งเส้นทางเลยถ้ามีเวลามีโอกาสนะครับมาเดินเล่นกันนะมาเที่ยวกันนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าแดดดี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ